สุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
สามกิโลอันนี้ปั่นรอบสุดท้าย
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาให้ดูเด้ออันนี้ก็ฉันซื้อเนื้อปลามาสามโลฉันก็ เอามาแช่เย็นไว้ก่อนเลยค่ะ แช่เย็นให้ปลามันเย็นเลยฉันยังไม่มักอะไรใดๆนะเป็นเนื้อปลาแบบเป็นกิโลกิโลเลย
จ้ะ
แช่ให้เย็นข้ามคืนไว้เลย เสร็จแล้ว ก็เอาเนื้อปลา อ่ะมันแข็งอ่ะ เอาเนื้อปลามา มาผสมค่ะ มาย้ำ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 ผสมกัน ฉันใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่ชูรสใส่ผง รสดีแล้วก็ ซีอิ๊วขาวแล้วก็กระเทียมเจียว ใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยไปได้ ว้ายเย็น
อืม
จ้ะใส่พริกไทยไปได้ค่ะแล้วก็ผสมรวมกันมีแป้งแป้งข้าวโพดแล้วก็ผงฟูนิดหน่อย ใครชอบแป้งเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบแป้งน้อยก็ใส่น้อย ใส่น้ำแข็งสักหน่อย โอ้ยไปซื้อน้ำแข็งป่นก็ไม่มี แล้วพอผสมเสร็จก็ ก็เอาว่ารสที่เราตามที่เราชอบละค่ะ แล้วก็ เอามาปั่นผสมน้ำแข็งแบบเนี้ยเอามาใส่เลย ปั่นผสมน้ำแข็งเลย ผสมเสร็จฉันไม่เอาไปแช่ตู้อีกเลยนะ ผสมเสร็จก็ เอาไปปั้นเลยค่ะ ปั่นปั่นเสร็จจะประมาณนี้ ที่ฉันปั้นไปนี่แหละ น้ำแข็งมันจะช่วยให้ มันจะช่วยให้เนื้อปลาแบบเด้ง ความเย็นนะมันช่วยให้เนื้อปลาเด้ง อันนี้อันนี้จะค่อนข้างแข็งนะคะ จะแข็งนิดนึงเพราะว่าน้ำน้ำแข็งหมดพอดี ก็เลยมันจะนึกมันใจนี่นิดนึงโอเคเอาออก โอเคค่ะ เวลาปั้นอย่างนี้ค่ะ ช้อนกระจุ่มน้ำ มือมันโดนที่หน้าไม่หกนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดู ฉันใส่กระเทียมเจียวไปค่ะเป็นกระเทียมเจียวที่ซื้อมาจากแมคโคร ใส่ลงไปปั่นเดี๋ยวมันจะหอมหอม อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะ กระมังเมื่อกี้นะคะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะชิมดูมันจะเด้งไหม เดี๋ยวมีอีกค่ะปั่นทีละกระมังแล้วก็พักเครื่องไปด้วย เครื่องปั่นเมื่อกี้ปั่นยาวๆมันก็น็อก พักเครื่องไปด้วย
อันนี้ที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ น่ากินมากทุกคน